ชาวบ้านท่าควายทำพิธีสะเดาะเคราะห์ สืบชะตาบ้าน สืบชะตาเมือง เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ห่างไกลจากหมู่บ้าน โดยเฉพาะโรคติดต่อไวรัส-19 ให้หมดไปจากจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2564 ที่บริเวณสี่แยกทางเข้าพระธาตุรัตนะสี่มุมเมือง บ้านท่าควาย หมู่ที่ 3 ตำบลชัยวัฒนา อำเภอปัว จังหวัดน่าน นายประสิทธิ์ศิริรัตน์ กำนันตำบลชัยวัฒนา อำเภอปัว จังหวัดน่าน นำลูกบ้านในหมู่บ้านทำพิธีสะเดาะเคราะห์บ้าน สะเดาะเคราะห์เมือง เพื่อแก้ปัญหาสิ่งเคราะห์ร้ายต่างๆ โรคติดต่อไวรัส-19 ให้หมดไปจากจังหวัดน่าน ได้กลายเป็นดี เช่น เคราะห์ทั่วไปเรียกว่าเคราะห์ตัวเอง เคราะห์บ้าน เคราะห์เมือง เคราะห์กับชะตาชีวิต คือเคราะห์ตัวเปิ้ง ตัวจน ตัวเคราะห์นวฆาตทั้ง 9 และราหู เพื่อบูชาพระอินทร์และเทวดาที่รักษาตนให้อยู่เย็นเป็นสุข มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยมีชาวบ้านและบุตรหลานร่วมพิธีสืบชะตาเคราะห์เพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อมาตั้งแต่โบราณกาล โดยมีพระครูนันทโชติวัฒน์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์จำนวน 9 รูปทำพิธี ซึ่งการทำพิธีสงเคราะห์ให้กับตนเอง โดยกระบวนการพิธีการสงเคราะห์จะมีการจัดเตรียมสตวง โดยใช้ไม้ค้ำคือต้นกล้วย กาบกล้วยทำเป็นกระทงสี่เหลี่ยม ใช้ไม้ไผ่ยึดให้แน่น ประดับด้วยช่อตุง ต้นเทียน ตกแต่งให้สวยงาม ภายในประกอบด้วยข้าวปลาอาหาร ขนม หมากพลู สายสิญจน์ และจัดเตรียมเป็นพิธีประเพณีสำคัญอย่างยิ่งของชาวล้านนา ที่เชื่อกันว่าเป็นการต่ออายุหรือต่อชีวิตของบ้านเมือง ของคนให้มีอายุยืนยาว มีความสุขความเจริญ ตลอดจนเป็นการขจัดภัยอันตรายต่างๆ ที่จะมาเกิดขึ้นให้แคล้วคลาดปลอดภัย พิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตาหมู่บ้านเมือง เป็นประเพณีของจังหวัดน่าน ที่ได้ยึดถือและปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน ชาวบ้านในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลต่างรู้จัก และยึดมั่นปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน เพราะเชื่อว่าก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่การงาน พร้อมที่จะสู้กับชะตาชีวิตต่อไป อีกทั้งความเชื่อว่าทุกภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองและญาติพี่น้องก็จะหมดไป อีกทั้งชีวิตก็จะยืนยาวยิ่งขึ้น การส่งเคราะห์ บ้านและการสงเคราะห์เมือง เป็นพิธีกรรมนี้จะเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีงามให้ออกไป จากนั้นชาวบ้านจะทำการจุดไฟเผาด้วยสายสิญจน์และทำความสะอาดปัดกวาดบ้านเรือนให้เรียบร้อยชำระร่างกายสระผมให้สะอาด เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ตนเองและครอบครัวด้วยครับ News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน